มื้อนั้น มื้อนั้นเราเว้าค้างกันเรื่อง อ่า เมียผีแม่นบ่ หลายผู้หลายคนเขาสงสัยเดะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนใดเกาะ
โอ้ ก็โดนแล้ว ตั้งแต่ตอนเป็นบ่าวขึ้นใหม่พู้นล่ะ
เป็นบ่าวน้อย หลายปีแล้วไป
บ่าวน้อย เป็นสิบกว่าปีแล้วบ่
เป็นสิบกว่าปี ไปพ้อกันจั่งใดก่อน
ก็ไปส่งลุงเนาะ ส่งลุงอยู่ อยู่บ้าน บ้านแสนดิน ลุงก็ขี่รถจักรไปเนาะ จักรไปฮอด ฮอดท่าเรือหั้น แล้วก็ส่งเพิ่นข้ามไป ไปบ้านเนาะ ก็ไปแบบปกติแหละ เพราะว่าเคยไปส่งเพิ่นอยู่ แต่ก็ แล้วก็กลับมาเรือน กลับมาเรือนแล้วมันนอน นอนไปแล้วคือฝัน แต่มันบ่แม่นฝัน แบบว่าเราเห็นในสภาพแวดล้อมปัจจุบันนั้น เห็นเบิด เพราะว่าเวลาใดคนที่นอนอยู่ข้างเรา เราก็เห็น ฝันว่ามีผู้หญิงมาหยอก เป็นคือฝันนั่นแหละ เพราะว่า
เหมือน เหมือนอยู่ในฝัน แต่ว่ามีสติรู้สึกตัว
แม่น แบบว่ามีผู้หญิงมาหยอก
มาหยอก
มาเฮ็ดแบบว่าลิ้นหน้าลิ้นตาใส่เรา แบบว่าหยอก คือเฮ็ดมายิ้มมาหัวใส่ เฮ็ดแบบหยอก คนนั้นเป็นคนผิวขาวเหลือง
งามบ่
คนน้อย คนขาวเหลือง ก็รู้เมื่อ รู้สึกขึ้นมาก็รู้สึกเมื่อย บ่เคยรู้จักซี้ไป
บ่รู้จัก เออ ก็เลยบ่หยอกนำ อ้ายใหญ่ว่าซั่นไป
บ่ ก็เห็นแหนมเบิ่งซื่อซื่อ มันเป็นคือฝันเนาะ
<laughs>
แต่มัน แต่มันบ่แม่นเนาะ ก็เป็นแบบนั้นทุกมื้อทุกมื้อ
แสดงว่า
สามสี่มื้อ
เขามาหลายคืนมาอาการเดียวกัน
แม่น รู้สึกเมื่อยแล้วก็ไปเว้าสู่ผู้เฒ่าอยู่เรือนเพิ่นฟัง แล้วเพิ่นก็พาไปเบิ่ง คนลาวก็ร้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งหมอเนาะ ก็ไปเบิ่ง เพิ่นพาไปเบิ่งอยู่พู้นแหละ อยู่แปะบ้านนั้นของพ่อลุงพู้นแหละ ได้ข้ามน้ำงื่มไปพู้นแหละ แต่หมอเพิ่นจะอยู่กับคนละบ้านกับ กับบ้านพ่อลุงนั้น ไปเบิ่งเพิ่นก็ว่ามีผู้สาวมามักเป็นผีน้ำ เป็นเมืองก็สิคือโลกมนุษย์เรานี่ติบ่
เหมือน
แต่ก็บ่รู้เนาะ เพิ่นว่าแนวนั้น แล้วก็ว่าได้มาเห็นมื้อ มื้อนั้นมื้อนี้ มื้อที่ไปส่งพ่อลุงนั่นแหละ
อืม
มาเห็นแล้วว่ามัก
มื้อไปส่งนี่ได้เว้าให้หมอฟังบ่ รึหมอรู้เอง
บ่ นี่บ่ได้เว้า หมอเพิ่นก็รู้เอง
หมอเพิ่นท้วงมาเลย
แม่น ว่ามื้อนั้นได้เห็นอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้ซี้นะ
เออ
บ่อนที่เราไปหั้นแหละ เพิ่นก็ท้วง แต่เราบ่ได้บอกเพิ่นดอก เพิ่นก็บ่ได้รู้ เพราะว่าเราไปเว้าสู่ผู้เฒ่าเพิ่นฟังก็บ่ได้บอกว่า แม่นแบบว่า อั่น เราฝันแนวนั้นแนวนี้ซื่อซื่อนะ บ่ได้บอกเพิ่นว่าไปนั้นไปนี้มาแล้วจึงฝัน เพราะว่าความฝันตัวนั้นก็ ก็บ่เคยเป็นแนวนั้นจักเทื่อนะ แล้วก็เพิ่นก็ว่าผู้หญิงผู้นี้เพิ่น เพิ่นอยากได้เอาไปเป็นผัว
อยากได้ไปเป็นผัว
แม่นคัน
ไปเฮ็ดจั่งใด อั่น แรกพบสบตากันจั่งใด คือเขาคือสิมักสิรักสิแพงแท้
เอ้า เราก็ไปปกตินะ เราเป็นคนเราก็แนมบ่เห็นเนาะ อันนี้ก็บ่รู้
<laughs>
<laughs> เรื่องที่แนมบ่เห็น แต่เพิ่นว่าเห็นเราเนาะ แล้วเพิ่นมัก แล้วเพิ่นนำมา มาเรือน มาหยอก ก็จึงว่าเป็นคือฝันนั่นน่ะ หยอกคือผู้บ่าวผู้สาวมาหยอกเรานี่นะ คือผู้สาวหยอกแบบว่ายิ้มใส่แบบว่า เฮ็ดยิ้มใส่ ยิ้มหัวใส่ หยอกกันนั่นนะ หมอเพิ่นก็ว่าคันถ้าบ่แต่งกับผู้นี้เพิ่นจะเอาตาย
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดให้มีอันเป็นไปแบบว่าอุบัติเหตุบ่ เอาไปอยู่นำหั้นนะ จั่งใดเพิ่นก็สิเอาให้ได้เฮ็ดตามพิธีเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็ว่า เอ้า บ่แต่งก็ว่าว่าตายเพิ่น
<laughs>
แต่เราก็บ่รู้
เออ
แต่ทำอิฐก็บ่อยาก <laughs> อยากได้อยากหยังก็ว่าถามวิธีแก้มันมี มีหยังบ่ แต่งก็บ่ว่าบ่ได้ไปอยู่นำดอก แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติหั้นแหละ แต่มีแต่ว่าต้องได้เฮ็ดสิ่งหนึ่งเพิ่มซื่อๆว่าต้องมีแนวคลำบ่ ถ้าจื่อได้ก็มีแต่ว่าไปส่งสการคนเนาะ ขอนยังบ่ได้ลงเรือนหั้นนะ เพิ่นห้ามกิน กินของกิน
เออ เขากินอยู่เรือนงานศพ
กินได้แต่น้ำ ส่วนหลายคลำแบบคนถือศีลนี่นะ แต่ส่วนหลายหลักๆหั้นเพิ่นอันนั้นแหละ เพิ่นห้ามกินของ
ของงานเรือนดี
แม่นเรือนดีเรือนคนตายนั่นแหละ หรือว่าเอาศพไปจูดไปเผาแล้วจึงกินได้
แต่ว่าคันเอา คลำคนถือ คนถือคาถาอาคม ถือ ถือของ ก็คลำอันนี้คือกันเดะ อยู่วัด
ก็สิหลายอันอยู่ แต่ว่าก็จื่อได้ <laughs> มันก็หลายปีแล้วเนาะ
เออ ตกแต่ง
บ่ ยังบ่ตบแต่งเทื่อ
เอาติ
ก็ไปเบิ่งไปหยังหั้นแหละมา แล้วก็ เพิ่นว่าถ้าเอาก็มีต้องได้เกียม เกียมสินสอด เกียมขันหมากตามอันนั้น
ห่วย
แต่มันเป็น เป็นจั่งใดวะ สินสอดเป็นอันนั้น เครื่องของแม่นเป็นแนวแก้ของ ของผีนะ เป็นแบบแก้กลกันหั้นนะ
อ๋อ นึกว่าแนวแก้คือเหล้าขาวซื่อ <laughs>
บ่แม่นเอาเงินเอาคำ เอา ต้องเอาเงินเอาคำของแท้ไปซี้นะ ก็เฮ็ดมื้อแต่งเพิ่นก็นัดมื้อหั้นแหละ มื้อที่เราพร้อมสิไป แล้วเพิ่นก็ มื้อเพิ่นไปเบิ่งหมอเพิ่นก็เว้ากับผู้นั้นว่า เออ ให้ ให้เอาแม่นหยังหั้นนะ เพราะหมอธรรมเพิ่นเป็นคนเว้าเอง
อืม
แล้วก็มีผู้เฒ่าหั้น ผู้เฒ่าหั้นจะถาม ก็บ่ได้มีหยังหลายมื้อไปเบิ่งหั้นน่ะ ก็มีแต่แต่งขันดอกไม้ซื่อๆ
อืม
ขันดอกไม้แล้วเพิ่นก็นั่งบูชาเพิ่นอิหยัง จมคาถาเพิ่นอิหยังนี่แหละ
อืม
พิธีก็บ่ได้หยังหลาย มีแต่มื้อไปเบิ่งก็มีแต่แต่งขันดอกไม้อิหยัง ก็เบิ่ง โดนเติบหั้นแหละ แล้วก็จึงกลับไปแต่ง มื้อเราพร้อมเราเกียมอุปกรณ์มีหยังนี่เนาะ เกียมสิ่งที่เพิ่นบอกหั้นแหละ
อืม
ว่าให้เกียมให้หยังก็ดอกไม้มีอิหยังแด่
เออ
มี
เออ
สิ่งที่ต้องเฮ็ดพิธี
มันมีหยังแหน่ที่แบบ
โอ้ หลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนหลายก็มีแต่พี่น้องทางพู้นเพิ่นเกียมไว้ให้เบิด
ที่เตรียมให้ เออ ที่เรามีแต่เอาตัว ตัวรถไปซื่อ
บ่ไปคันว่ามีไก่มีหยัง มีไก่มี มีเหล้ามีหยังเราก็ซื้อไป ส่วนหลายก็ไปซื้อเอาอยู่พุ่นเบิดเนาะ อัน
อืม
เป็นดอกไม้เป็นเครื่องอิหยังเพิ่นก็เกียมไว้ให้เบิดแล้ว บ่แม่นมีเครื่องพระเวทพู้นหวา ขายเพิ่นหั้นน่ะ เครื่องพระเวทพู้นหวา แต่ก็บ่เข้าใจเพิ่นนะ มันมีหลายอันหลายแนว
อืม
แต่เพิ่นเกียมให้ผู้เฒ่า บางคนเพิ่นเกียมให้
อืม
กับมื้อไปแต่งก็ต้องเฮ็ดขอกันก่อน ขอกันเฮ็ดจดบันทอกบันทึกคือแบบว่าคือคนแท้นี่แหละ มีขันหมากเพิ่นได้เฮ็ดขันหมาก
ผัวสู่เมีย
ขันหมากนั้นเฮ็ดแบบว่าขันหมากเป็นคำหมากเป็นอิหยัง
อืม
เพิ่นนักเฮ็ดให้ดอก แล้วสินสอดหั้น คำเพิ่นหั้น คำของเมือง เมืองผีน่ะเนาะ
อืม
มันจะ เพิ่นจะเอาขี้มิ้นเนาะเฮ็ด
อืม
คำนั่นน่ะ
อืม
คือเอาขี้มิ้น
ขี้หมิ่น
ขี้มิ้นไปเฮ็ดเฮ็ดใส่หยังโบราณแล้วให้มันเป็นคำหั้นนะ
เพราะว่ามันมัน เออ
แล้วก็เงิน เงินหั้นแม่นเงิน เงินห้างเงินหยังนี่แหละ ก็แต่งเฮ็ดพิธีหั้นแหละ พิธีเพิ่นจะเฮ็ดเป็นพาข้าวน้อยๆ มันจะมีเฮ็ดดอกไม้เป็นบางอันนี้แหละ ก็มัดข้อต่อแขนมีผู้เฒ่ามามัด
เออ อืม
แขน ต้มไก่ต้มหยัง
พอแต่ง
กลับบ้านมาเพิ่นก็ให้เอาใบตองเฮ็ดแล้วเพิ่นเพิ่นมีข้าวมีหยังแล้ว
ขันบักเบก เออ กล้วย
มีจวยเป็นคือบ่าง คนลาวฮ้องบ่างเนาะ
เออ
มีดอกไม้ ส่วนหลายจะเป็นดอกไม้สีแดง บ่างหั้นเจ็ดบ่างหวะ เอาดอกไม้ใส่ ดอกหยังก็ได้ แต่ห้ามเอาดอกสีแดง แล้วก็ศีลสิบห้าค่ำ
ศีลสิบห้าเนาะ
ต้องเปลี่ยน คันมื้อใดเรา เทื่อใดเราบ่ได้ อั่น ช่วงแรกแรกนี้เราเอามาใหม่ใหม่นี้เราก็จะบ่ บ่ฝันอำแนวนั้นแล้วเนาะ บ่มาหยอกแนวนั้นแล้ว มีแต่เราตานี่เราเห็นเขาซื่อๆ
อ๋อ
แต่ร่างกายนี่เน่งบ่ได้
แล้วก็
ปากนี่เว้าได้อยู่ แต่อันอื่นเคลื่อนไหวบ่ได้ บ่อำแนวนั้นแล้วโดนโดนบ่มาหยอกแนวนั้นแล้ว แล้วก็โดนโดนเทื่อหนึ่งมักจะมีวันศีลหรือใกล้สิฮอดวันศีล
อืม
จะมาหาช่วงแรกแรกหั้นพอไปแต่งแล้วมาเรือนมานอน แบบว่าก็โดนเติบแล้วแหละ หลายมื้อแล้ว แล้วอำมาอำอีก
อือ
พอดีเราเข้านอนลงไปเนาะ เข้าไปนอนนี่ล้มหัวหลับลงหน่อยหนึ่งนี่
เทียบรถลุยรถเออ
จะเห็นเลย เพราะว่าตอนนั้นกางมุ้งนอนเนาะ กางมุ้งนอน นอนเตียงนี่ กางมุ้งนอน ล้มหัวหลับลงไปแล้วเห็นผู้หญิง เห็นผู้หญิงมานั่งคุเข่าอยู่ปลายตีน
อ้าว
แบบว่าคือคนแต่กี้คันผู้เป็นเมียเพิ่นจะมา จะมานั่งอยู่ปลายตีนผัวเดะ
เออ วันพระวันพระต้องต้อง
ก่อนสินอนให้ผัวนอนก่อนเดะ คนแต่กี้เพิ่นจะเฮ็ดแนวนั้นเดะ คนโบราณแต่กี้กี้พู้นนะ เวลาจะเข้านอนหั้นนะ
เออ นุ่งกระโจมอก เออครับ
เออนุ่งจั่งซี้ เห็นนั่ง นั่งคุเข่าอยู่ปลายตีน
เออ
แล้วก็ละผม
เออ ลาผมคือบ่ได้มัดผม ปล่อยผม
แม่น
เออ
แต่บ่เห็นใบหน้า แต่เห็นแนวนั้น แต่ก็รู้แล้วว่า เพราะว่าที่ผ่านมายัง ยังบ่ได้ไปแต่งหั้นนะ มาหยอกทุกมื้อเราก็จนรู้ว่า เออ แม่น
เออ
แม่นผู้นี้หั้นนะ กับเวลาไปหั้นไปนี่ คันเราเว้าไปก่อนอิหยังนี้จะมักบ่ได้ไป มักมีอันเจ็บอันหยังหั้นนะ
หมายความว่าเราสิไปเที่ยวไปเล่น หรือไปธุระบ่
แม่นสิไปหั้นไปนี่บ่ต้องเว้า มีแต่ฮอดมื้อแล้วไปเลย อย่ามี มีแนวมาขัดหั้นนะ
เออ
ก็ ດົນໄປເນາະ
อืม บ่แม่นเขาหึงติ คิดว่าจั่งใดลูกสาวติ
ก็บ่รู้แหละ เพราะว่าตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่เนาะ กำลังลิ้นกำลังเที่ยว
บัดนี้
บัดนี้บางศีลก็บางเทื่อก็บ่ได้บ่แต่งขันดอกไม้
บ่ได้สมมาเขา
บ่ได้เปลี่ยนขันดอกไม้นั่นน่ะ เพิ่นก็มาหาแล้วก็ร้าย ร้ายคือแบบว่าเป็นผัวเป็นเมียกัน ร้ายกันนี่นะ ร้ายคือแบบว่าคือคนเลยนะ
มาถาม ฝันจักเที่ยบัดนี้
บ่ บ่ บ่ได้ฝันแนวนั้นจักเทื่อ
โอ๊ย
ฝันแต่แบบว่ามาหา
โดยเฉพาะของอ้ายล่ะ <laughs>
มาหาหน่อยหนึ่งแล้วก็ เรา เราสู้นะ
เออ สู้หมายความว่าจั่งใด
สู้ให้ลุกได้หั้นน่ะ ให้ ให้ออกจาก จากความฝันตัวนั้นนะ
เออ
เพราะว่าจะบ่ได้ปล่อยไปตามนั้นเลย จิตจะว่าตัวเองแบบว่าสู้ ດົນໄປแล้วก็บ่ย้านเดะบัดนี้มาเทื่อใดก็
อ้าย
สู้ แล้วก็อันนี้แบบว่า อันนี้ก็ร้าย ที่มาเฮ็ดหยัง มา มาเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดหยัง มันเมื่อยมันหยังนะ บ่ บ่มักอิหยัง ตามดีก็บ่เปลี่ยนขันดอกไม้อิหยังก็มาร้าย คือผิดกันคือแบบเป็นคนนี่แหละ เถียงว่าบ่ให้มาเฮ็ดหยัง หยังนะ บ่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ
เออ
<chuckles> ยังติดลิ้นติดหยังอยู่ ยังบ่ บ่ได้คิดว่าอันนั้น แล้วก็คนเป็นคนใจแข็งเดะ
อืม
มีแต่ว่าคันมาวุบหัวลงไปนี่ เสือบไปนี่ คันแม่นผู้หญิงเข้ามาแล้วแม่นละแม่นละ
พ้อเบิดเลย เออ
เรารู้เลยว่าเพิ่นมาหาละ
ซุมื้อนี้ยังเห็นบ่
ດົນດົນแล้ว เดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นหลายปีแล้ว
โอ้เขาก็สิเครียดนั่นล่ะ เนาะ <chuckles> มีผัวก็บ่ได้หยังก็สิว่าล่ะ <laughs>
แต่ตอน ตอนมีอันนี้ก็นิดหนึ่งเดะ เราก็หวุดหวิดอันแนวเจ็บแนวเป็นแบบว่าเจ็บที่ตายอิหยังหั้นนะ
เออ
เทื่อขับรถขับลามาเกิดอุบัติเหตุก็มี คือมีหยังมาดึงมาช่วย
เออ
แบบถึงขั้นใกล้สิตายอิหยังหั้นนะ
เออ
มันจะมีแนวมาช่วย
เออ
ก็เป็นตาเชื่ออยู่ จะมีแนวมาดึง ไปทำบุญก็ไปทำบุญธรรมดา
ก็บ่ได้อธิษฐานเจาะจงให้
อืม อธิษฐานส่วนหลายก็อธิษฐานใส่ญาติพี่น้อง เพราะว่าคน คนเขตนั้นบ่แม่นแต่เราเอาเดะ เพราะว่าเอาหลาย
เอาหลายหมายความว่ามีจั่งซี้ก็แต่งเมียผีจั่งซี้
โอ้ย หลายเลยแหละ อยู่เขตนั้น อยู่ฟากนั้นเพิ่นเอากันหลายแล้วแหละ
เอานี่ เอาแบบเราเอาพอเป็นพิธีหรือเอาแบบได้เสียให้ได้ต่อบ่
มันบ่แม่น มันมีเหตุการณ์แนวนี้นะ บางคนก็เจ็บก็เป็น ก็จึงไปเฮ็ดแล้วก็เซา
เออ
ไปเอาหั้นน่ะ
เออ
บางคนแบบว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดให้เจ็บให้เป็นก่อนเนาะ บางคนหั้นนะ
อืม
แล้วก็บ่รู้สาเหตุ แล้วก็ไปเบิ่งอันนี้ก็ว่ามีคนอยากได้ คันสิว่าผีแนวนี้เพิ่นก็มีหลายอันเดะ
อืม
เพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นบางคนก็เป็น จักสิว่าจั่งใดวะ ผีหนุมานอิหยังหั้นนะ
ผีหนุมานคือผีลิง
แม่น
เอ้า
มีเบิด เพิ่นว่าแนวนั้นเดะ ผีแต่ละคนแต่ละเมืองมันบ่คือกันเดะ แล้วแต่คนนะ ก็คือคนนี่ล่ะ
แต่ว่าก็ตกแต่งกันจั่งซี้ อาการแบบจั่งซี้
แม่น แต่แต่ละคนแต่งก็บ่คือกัน
อ๋อ
ก็แล้วแต่
เออ ๆ แล้วแต่ขนบธรรมเนียมทางผีพู้น
แม่น
ว่าสิมี อั่น งูมีคายอิหยังจั่งใดบ่คือกัน
อืม
แสดงว่าบ่แม่นมีแต่เราผู้เดียวที่มี มีเมียผี
บ่บางครอบครัวพ่อลุง ครอบครัวพ่อลุงหั้นพ่อลุงก็ได้เอา แม่ป้าก็ได้เอา
ว่าติ
แม่ป้าก็ได้เอาผัว พ่อลุงก็ได้เอาเมีย พี่น้องเขาเจ้าหั้นก็ได้เป็นหนุมานก็มี แต่
อืม
รุ่นพ่อแม่เขาเจ้าก็ยังเอา ก็ยังถืออยู่ เพิ่นจะเสียไปแล้ว
อืม
แม่นคันคันผิดผิดเพิ่นเนาะบางคนนี่
ผิดเพิ่นคือจั่งใด คือเฮ็ดจั่งใดจั่งผิด คือเฮ็ดแนวใดเขาห้ามหั้นบ่
แบบ แม่น จะเจ็บจะป่วยเดะ บางคนแบบว่าคนที่เราเอาแต่ละคนมันมันบ่คือกันเดะเนาะ
เออ อืม
บางคนเพิ่นก็ร้ายแม่นหยังว่าคันผิดเพิ่นหน่อยหนึ่งเพิ่นเฮ็ดโลดหั้นนะ บางคนก็เอานี่วันศีลก็บ่ได้นอนนำ คันมีเมียก็บ่ได้นอนนำเมียซี้นะ ได้แยกแยกห้องนอน แยกบ่อนนอนต่างหาก
บ่ซั้นเขาเครียดหลายเออ
เพราะว่าวันมื้อวันพระวันศีลหั้นเพิ่นจะมาหาซี้ไป เพิ่นจะมาอยู่นำซี้ไป เพราะว่าคันเอาเพิ่นนี่เพิ่นจะเป็นใหญ่ก่อนเดะ สมมุติเรามีเมียจั่งซี้นะ ผู้เป็นเมียผู้เพิ่นจะถือเป็นผู้เป็นผู้น้อย
ผู้น้อย เมียคนนี่เป็นผู้น้อย
แม่น
เมียผีนี่เป็นผู้ใหญ่ เป็นหลวงว่าซั่นไป
<chuckles> มีหลายอันเดะคันคันเฮ็ดผิดเพิ่นนี่แต่ละคนบ่คือกันเดะ บางคนก็ร้ายแรง เขาคนละเขตคนเขตนั้นก็ฮ้องลงข่วงซี้หวะ
เขาฮ้อง หลวงข่วง
แม่น บุญประเพณีเขาเจ้าหั้นแหละ เขาเจ้าจะจัดอยู่ สมมุติปีนี้จัดอยู่บ้านหยังซี้นะ
เดี๋ยว คำว่าจัดอยู่บ้านนี่ผู้ใดกำหนด
มันจะมีส่วนหลายมันจะยึดเอา อั่น หมอผู้ใหญ่นะ หมอผู้ที่เพิ่นคุมผู้เพิ่นเพิ่นใหญ่สุดหั้นนะ
เออ เป็นคนบอกติ
เป็นคนจัด แม่น อั่น พวกกลุ่มที่ไปเข้าถ้ำนำมัน
เออ
หมอผู้นี้เพิ่นก็จะรู้ คนเขตนั้นนะ
เออ
มันจะรู้ว่า เออ เพิ่นจัดมื้อใดเพิ่นก็บอกกันต่อ
อืม
ส่วนหลายคนได้ไปเอากัน ไปเอาหั้นเนาะ เพิ่นก็รู้จักกันเบิดหั้นนะ
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นก็จัดงาน เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบอ้อมรั้วไว้นะ เขตบุญเพิ่นหั้นนะ
เออ
เพราะว่าอันนี้มันเพิ่นจะแยกบ่ให้ปนกับบ้านเดะเนาะ
เออ
เพิ่นจะเฮ็ดบ่อนจุดใดจุดหนึ่งอยู่บ่อนบ้านอยู่ว่ามีเดิน เดินว่าง
ให้กำหนดอาณาเขตเอาว่าอันนี้เป็นของเขตบ้านนี้
แม่น เพราะว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นจะบ่ให้คนคนนอกเข้าไปได้เดะ คนที่บ่ได้มีมีอันนี้นะ
เออ
มันเข้าไปบ่ได้ เข้ามีแต่เบิ่งได้ เบิ่งแบบเบิ่งอยู่อยู่อยู่นอก
อยู่ทางนอก นอกอาณาเขต
แต่ห้ามเข้าเขตนั้น
คันเข้ามีคนดื้อมีคนมึนเข้าไปบ่
โอ้บ่กล้าเลยเนาะ
เออ
คนเขตนั้นเขาจะรู้เดะ เขาจะรู้ บ่มีไผกล้าเข้าไปแหละ เข้าไปก็โดน
ย้าน
โดนเข้าโดนหยังหั้นนะ ส่วนหลายมันก็เป็นอ้อม
เออ
อ้อมเป็นรั้วเนาะ
เออ
เป็นรั้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดกางเต็นท์กางหยังหั้นแหละ
คือจัดงานบุญงานหยังเรานี่
แม่นแล้ว อยู่บ่อนตรงเคิ่งกลางนั่นเนาะ
เออ ประรำพิธี
เคิ่งกลางหั้นเพิ่นจะมีต้นกล้วยต้นหยัง เคิ่งกลางแล้วเพิ่นจะเฮ็ดจูดธูปจูดเทียนอ้อมเป็นวงมนต์นี่แหละ
เออ
เห็นแนวนั้นแล้ว แล้วผู้ที่ไปหั้นเพิ่นก็จะแต่งเป็นพาข้าวน้อยๆเนาะ
เออ
จะมีข้าว มีไข่ มีหยังเป็นบ่าง มีหยังหั้นแหละ
อืม
แล้วก็มีข้าวแค ข้าวแคหรือเสื้อ
เออ ตัวมาเขา
เสื้อคนที่เรานี่ เสื้อของเรานี่นะ ใส่ในหั้นเป็นพาข้าวน้อยๆของไผของมัน ไปวางแล้วก็ไปพากัน ผู้ใดเอาผู้ใดไป ไปร่วมงานก็จะไปนั่งอยู่หั้น ปูสาดนั่ง นั่งเฝ้า อั่น พาข้าวของตัวเองหั้นนะ
ของเจ้าของเออ
เพิ่นก็วางเรียงกัน เป็นคนเป็นคนก็นั่งเฝ้าของไผของมัน แล้วเพิ่นก็จะเปิด เปิดว่าเสียงเพลงพวก อั่น แคนบ่ พวก อั่น
เออ
พิณอิหยังหั้นนะ แล้วหมอเพิ่นก็เฮ็ดพิธี เฮ็ดหยัง แต่งึดอย่างเดียวว่า อั่น เวลาเขาเจ้าเปิดเพลงเปิดหยังหั้นนะ
เออ
แบบว่าผี ผีผัวเมียผีผู้ใดมักม่วนหั้นจะเข้าไปเต้นโลด ที่มักม่วนมักเต้นมักหยังหั้นนะ
มีผู้มักม่วนน่ะนะ แต่ว่า แต่ว่าเราอาจสิบ่มักม่วนก็ได้
บ่ คนที่บ่มักกินเหล้ากินเบียร์ก็กิน
เออ
แต่งึดว่า อั่น คน คนย่างบ่ได้นะ
เออ
คนย่างบ่ได้สักไม้บรรเทานี่นะ
เออ
คนเฒ่านี่นะ เวลา อั่น ผัวเพิ่นเข้าหั้นนะ ผู้หญิงหั้นนะ
อืม
ผัวเพิ่นเข้าหั้นนะ ถิ้มไม้บรรเทาไปเต้น
เออ
เต้นดีดด้งๆคือ อั่น วัยรุ่นนี่นะ
เออ
แบบบ่รู้เมื่อยรู้หยังเลยนะเต้นอ้อม
อืม
อั่น ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นวงมนต์หั้นนะ เต้นเพลงเพิ่นจะเปิด
ประรำพิธี
แต่ละคนเต้นบ่คือกันเดะ ท่าไผก็มี
เป็นจั่งใด
แบบเป็นคือม้าย่องก็มี
<laughs> แสดงว่า อั่น ผัวเป็น อั่น ผีมานะ <laughs> เออ
เออ แม่นแหละ เพราะว่ามีมีมีหลายคน มีแบบว่าเป็นคือ คือน้องว่าหนุมานอิหยังนั่นน่ะ ก็เต้นคือลิง
เออ
เฮ็ด
เฮ็ดคือลิง
คืออันนั้นเลย
เออ
ต้องเป็นเองนะ คนปกตินี่บ่เคยเต้นเคยนั่นให้ไผเห็น แต่ไปอยู่หั้นแล้ว คันแบบว่า
เขา เขา
เออ เขาเข้าแล้วโดดไปเอง แม่นไปม่วนอยู่หั้นน่ะ
เออ
แต่ แต่ละคนก็เต้นบ่คือกัน บางคนก็หลับตาแล้วก็เต้นไป ฮัก ฮักบ่ตามหมู่เดะ
เออ
เต้นไผเต้นมัน ฮัก บางคนนี่ก็หลับตาฮักเต้นอ้อมหั้น
เออ
ก็เป็นตางึดอยู่เดะ เวลาไปเห็นหั้นน่ะ
เออ แล้วคันได้ถาม
แต่
น้องเคย อั่น จักปีบ่บัดนี้ ได้ไปร่วมงานร่วมหยังกับเขา
ไปเทื่อหนึ่ง
แล้วก็ได้เขาเข้าบ่บัดนี้
เพิ่นว่าคันผู้ใด อั่น จิตแข็งหั้นจะเข้าบ่ได้ เข้ายาก
เออ
ให้น้อง น้องไปนั่งอยู่หั้นก็หลายชั่วโมงแต่ก็
บ่เข้า
บ่เข้า แต่ของน้องหั้นไปเข้าของหลาน ไปเข้าหลานพู้น
ไปเอาอิหยังหลาน
อ้าว มัน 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 เขาว่ามันจิตอ่อนเดะ มันเป็นผู้หญิง
หลานบ่ได้เข้ามานั่งอยู่ในพิธีบ่ รึหลานก็มี
หลานก็มี หลานก็ไปร่วมคือกันมื้อนั้นน่ะ ผู้หญิงแหละเป็นสาวน้อย
เออ ก็ได้ผัวคือกัน
แม่น พี่น้องกันนี่แหละ
Wow.
เพราะว่ามัก มักไปฝากพู้นแล้วเพิ่น เพิ่นได้มีคนมามักมาเห็นเดะ โอ้ อันของเพิ่นนั้นเต้นดีเดะ เวลาเพิ่นก็นั่งลมกับเราอยู่ซื่อซื่อนี่แหละมื้อหนึ่งมันเข้าบ่ได้หลายเรื่อง
อืม
โดดขึ้นเลยนะ <chuckles> เป็นตาตกใจเลย <chuckles> ฮะ
ตอนที่ไปโดดไปเต้นนี่รู้สึกตัวบ่
บ่รู้
คือจั่ง เออ บ่รู้สึกตัว
แม่น
คือ คือหลับไปเลยบ่ รึจั่งใด อาการ
แบบว่าบ่รู้สึกตัว แบบว่าวึบไปเลยนะ
เออ
เต้น บางคนนั้นก็ทั้งเต้นทั้งไห้ทั้งร้อง
เป็นหยัง
ก็บ่รู้คือกัน แบบว่าเขาเจ้าดีใจบ่ มีหยังก็บ่รู้ บางคนก็ไห้พร้อม
อืม
ทั้งไห้ทั้งเต้น แล้ว อั่น ผู้ ผู้หลานนี่จะเข้าดี บัดเดียวเข้า บัดเดียวเข้า มานั่งพักหน่อยหนึ่ง
ผัวเข้าบ่ รึ อั่น
แม่น
คนอื่นเข้าพร้อม
ผัวเพิ่นเข้าดี
ฮ้วย
แต่ของน้องนั้นก็ไปเข้า เข้ากับเจ้า
รู้ได้จั่งใดวะ
เข้าแล้วก็ไปเต้น แต่ยังงึดผู้เพิ่นนั่นเจ็บแข้งเจ็บขาเพิ่นย่างบ่ได้หั้นเนาะ
เออ
ก็เต้นได้หั้นน่ะ
เต้นแล้วนี่เซาบ่หรือนั่ง
เวลา บ่เซา บัดเวลาเพิ่นออกแล้วก็ย่างบ่ได้ <laughs> ก็เจ็บคือเก่าหั้นแหละ
มีประโยชน์บ่น้อบัดนี้นี่นะ
<chuckles> แต่ก็เป็นตางึดอยู่
เป็นภาระ
เขาเจ้าเต้นท่าแนวใดก็มี
เออ
ก็เป็น เป็นตา ตางึดตางออยู่ เพราะว่าเวลาเราเบิ่งเนาะ เราสังเกตเบิ่งก็ตามวัยรุ่นนี่แหละเนาะ สังเกตเบิ่งแต่ละคนก็บ่คือกัน บาง บาง บางผีผู้หญิง บางผีเนาะ เปิดเพลงแนวนี้เพิ่นบ่มัก เพิ่น เพิ่นจะร้ายเดะ ไห้ ไห้แล้วก็ว่าบ่ บ่เอาเพลงนี้อิหยังนะ
ผู้ใดไปอ่อยล่ะ ผัวเขาบ่
บ่แล้วเพิ่นก็ย้ายเพลงให้แล้วก็ม่วนเลยนะ
เออ
บ่ได้แต่ว่าย้ายเพลงแล้วก็ลุกเต้น <chuckles> เป็นตางึดอยู่ เพราะว่า อั่น พี่น้องก็เคยเว้าสู่ฟังว่า บาง บาง บางผีบาง แต่ละคนบ่คือกันเนาะ เพิ่นมักมาบุญมาหยัง เพิ่นอยู่พู้นน่ะ อยู่บักไกลไกลพู้นน่ะ บ่มาเนาะ บ่มาร่วม บ่มาร่วม แต่ผู้ ผู้เป็นผีของเพิ่นหั้นน่ะ ไปนำเอา
Wow.
มาแบบบ่รู้เลยนะ มาจากบ้านหั้นน่ะ บ่รู้ว่าตัวมาได้จั่งใด
เออ
บ่รู้สึกตัวเลย มาฮอดงานนี้
ฮอดงานที่แล้ว
มาเห็นงานกระโดดเต้นเลยนะ
เออ
แล่น แล่นเข้าไปในวงหั้นแล้วเต้นเลยนะ
อืม
เออ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แต่ละคนก็บ่คือกัน เว้าก็บ่คือกัน
เออ ต้องไปหาผู้มีประสบการณ์ อยากรู้คือกันว่ามันสิมีคน
<laughs>
ใจแข็งอยู่บ่ โอ้ คันแม่นพี่มีเมียพี่ก็ปะว่าซั้นไปจักสิเอามาเฮ็ดหยังบ่ได้อิหยังกัน
<chuckles>
<laughs> บ่แม่นเขามีผัวใหม่แล้วบ่บุ ก็ว่ากันไป อะ ประสบการณ์เรื่องเมียผี ซึ่งแถวบ้านจุ่มเนาะหลาย
แถว ส่วนหลายเป็นแถวเลียบแม่น้ำ
ทางงึมทางหยังพู้น
แม่น จะมักมี
เดี๋ยวมีโอกาสหน้า คันเราได้ไป ก็สิมีโอกาสได้จับผู้มีประสบการณ์ถามเบิ่งว่ามันมีความแตกต่าง มันมีความ พิเศษอิหยังหลายกว่าการที่สิเฮาไปแต่งตบแต่งเขามาแล้ว แล้วก็เอามาสมมาอยู่จั่งซี้แล้วชีวิตมันมันคือนึกออกบ่ว่าคันเฮามีภาระเพิ่มขึ้น คือคนน่ะมันอยู่นำกันบ่ว่าแต่ผีดอกคนน่ะ ถ้ามันอยู่นำกันมันต้องส่งเสริมกันให้มันดีขึ้นนึกออกบ่ เช่นว่าอุ้ยคันกูแต่งแล้วมึงต้องคันเป็นคนเนาะถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเฮ้ยขยันเก็บนะเอ่อเก็บเงินนะอย่าฟุ่มเฟือยนะหรือช่วยกันหานะเพื่อที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวจั่งซี้นะ
แม่น
อันนี้เป็นตาเอา
ๆอืม
แม่นบ่เอาโอ้แต่งเลยแต่ว่ามันอยู่นำกันสิเฮ็ดบุญให้สิเปลี่ยนดอกไม้อิหยังจั่งซี้โอเคพอได้ว่าแต่ว่าคันมาแล้วแทนที่สิเจริญรุ่งเรืองขึ้นกับ สุขภาพก็บ่ดี สุขภาพก็บ่ดี หากินก็บ่หมาน งานก็บ่มีเฮ็ดแบบนี้โอ้ แต่สิอยู่กันบ่ได้โดนหรอกสิป๊าแท้ๆ
<laughs>
ก็ว่ากันไป เอ้า ประสบการณ์เรื่องเมียผีเอามาบอกให้ฟังเดี๋ยว รอบหน้าถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยเราค่อยไปโซนนั้นซึ่งคาดว่าน่าสิได้ไปในเร็วๆมื้อนี้ในเร็วๆวันนี้บ่เกินเดือนสองเดือนนี้ได้ไปในประเทศอีกที่นี้ อ่าเรื่องของเมียผีจับเอาคนมีประสบการณ์แบบนี้มานั่งเว้ามาเบิ่งดูว่าเฮ้ย เขาได้เมียผีกับเขาได้เมียผีนี่มันแตกต่างกัน ขนาดไหน ฝากเอาไว้แน่นะครับเส้นตึงต้องพึ่งเราสมุนไพรแก้กระใสแก้ปวดเส้นเอ็นตึงสูตรเถาเอ็นอ่อนนะครับคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นสารสกัดจากสมุนไพรเจ็บในคอในกระดูกนึกถึงสมุนไพรตาขุนโสมสูตรเถาเอ็นอ่อนสำหรับผู้เฒ่าที่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงนะครับ นกเขาบ่ขันบ่มีเหี่ยบ่มีแห้งเหี่ยวบ่วิดหัวนิ้วโปรตีนจังซี่นะครับบ่มีกำลังบังซ่าจิตใจห่อเหี่ยวบ่กระชุ่มกระชวยบ่กระปี้กระเป๋า เหี่ยวบ่พุ่งปัสสาวะไม่กระฉูดจูดจาดนะครับสมุนไพรธรรมชาติสูตรยูมาตราขุนโสมผลิตภัณฑ์สองชนิดเป็นผู้สนับสนุนรายการอ้ออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับบ๊ายบาย